สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเต้ยนะครับ วันนี้นะครับครูเต้ยก็จะมาสอนเด็กๆนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งเรื่องที่ครูเต้ยจะนำมาสอนในวันนี้ก็คือเรื่องการบวก 2จำนวนโดยการตั้งบวกนั่นเองครับ นักเรียนพร้อมกันหรือเปล่าครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยครับ
Hati ini inginkan dirimu, hati tenang mendengar suara indah menyapa.
เรื่องการบวก2จำนวนโดยการตั้งบวก
Rasa ini.
จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 นักเรียนสามารถหาผลบวกของจำนวนนับที่ผลบวกไม่เกิน 1,000 ไม่มีการทดโดยการตั้งบวก ข้อ 2 นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ วิธีการคิดทีละหลัก เรามาดูตัวอย่างที่ 1 เลยนะครับ ข้อ 1 นะครับ 325 บวก 62 ได้เท่าไหร่ เราไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาหาคำตอบด้วยวิธีการตั้งบวกนะครับ วิธีทำ 325 บวก 62 เด็กๆต้องตั้งหลักให้มันตรงกันด้วยนะครับ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยให้ตรงกับหลักร้อย เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ 5 บวก 2 ได้ 7 2 บวก 6 ได้ 8 และ 3 นะครับ 3 ไม่มีตัวบวก เราดึงลงมาเลยนะครับ คำตอบ 387 หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำ 387 มาเขียนเป็นเลขไทยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวอย่างข้อที่ 2 นะครับ 812 บวก 129 เราไม่รู้คำตอบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาหาคำตอบด้วยการตั้งบวก เริ่มเลยนะครับ 112 บวก 129 ต้องตั้งหลักให้ตรงกันด้วยนะครับ 2 บวก 9 ได้ 11 เราจะใส่ 11 เลยไหมครับ ไม่ได้นะครับ เราต้องใส่แค่ 1 แล้วอีกตัวอีก 1 ก็ต้องขึ้นนำมาทดไว้ตรงนี้ 1 บวก 2 ได้ 3 บวกตัวที่ทดอีกก็เป็น 4 8 บวก 1 ได้ 9 เก่งมากครับ หลังจากนั้นเราก็นำคำตอบที่ได้นะครับ มาเขียนเป็นเลขไทยนะครับ 941 ตัวอย่างที่ 3 นะครับ 444 บวกด้วย 277 ได้คำตอบเท่าไหร่เราไม่รู้ เราก็เลยมาใช้วิธีการตั้งหาผลบวกนะครับ 444 บวกด้วย 277 อย่าลืมตั้งหลักให้ตรงกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ 4 บวก 7 ได้เท่าไหร่ครับ เอา 7 ไว้ในใจ และนับไปอีก 4 นะครับ 7 แล้ว 8 9 10 11 ได้ 11 เราก็ใส่เหมือนเดิมครับ ใส่ 1 ทดไว้ 1 7 บวก 4 ได้ 11 บวกอีก 1 เป็น 12 ก็ใส่ 2 ทดไว้ 1 4 บวก 2 ได้ 6 บวกอีก 1 ข้างบนก็เป็น 7 คำตอบคือ 721 หลังจากนั้นเราก็นำมาเขียนเลขไทยนะครับ 721 ตัวอย่างที่ 4 129 บวกด้วย 112 เราไม่รู้คำตอบใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่ามันตอบอะไร เรามาตั้งวิธีการตั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ 129 บวก 112 9 บวก 2 ได้ 11 ใส่ 1 ทดไว้ 1 2 บวก 1 ได้ 3 ทดอีก 1 เป็น 4 1 บวก 1 ได้ 2 คำตอบคือ 241 หลังจากนั้นก็นำมาเขียนเลขไทยเช่นเคย 241
I hear a voice in the morning hour, she calls.
ตัวอย่างที่ 5 665 บวก 325 ได้คำตอบเท่าไหร่เราไม่รู้ เรามาเริ่มตั้งบวกกันเลยนะครับ 665 บวกด้วย 325 5 บวก 5 ได้ 10 เราก็ต้องใส่ 0 ทด 1 ข้างบน 6 บวก 2 ได้ 8 บวกอีก 1 ข้างบนก็เป็น 9 6 บวก 3 9 คำตอบก็คือ 990 แล้วก็นำมาเขียนเลขไทยเหมือนเคยนะครับ
Country road.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการตั้งบวก 2 จำนวน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ง่ายนิดเดียวครูเชื่อนะครับว่าเด็กๆทำได้แน่นอนครับ และก่อนจากกันวันนี้นะครับครูเต้ยก็อยากฝากการบ้านนะครับ ให้เด็กๆนะครับได้ฝึกทำและส่งมาให้ครูเต้ยดูด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับครูเต้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ การบ้านจงแสดงวิธีทำเด็กๆอย่าลืมแสดงวิธีทำเหมือนที่ครูสอนด้วยนะครับ
Oh, won't you stand by me just as long as you stand by me. If the sky, then we look up.